สวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พันตำรวจเอกสุรพงษ์ไทยประเสริฐ รักษาราชการแทน ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสาม พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชา แขกผู้มีเกียรติ และพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในนามตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ค่ะ ได้จัดการแถลงข่าวปฏิบัติการตำรวจไซเบอร์รวบเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ต้นเหตุคดีลวงฆ่าตัดนิ้วแม่ยายอัยการ ชิงแหวนเพชรใช้หนี้พนันบาคาร่า ซึ่งเป็นผลจากการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยได้ดำเนินการในเชิงรุกกวาดล้างจับกุมกลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเว็บไซต์การพนันออนไลน์อย่างเข้มข้นต่อเนื่องค่ะ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เปิดการแถลงข่าวปฏิบัติการรวบเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ต้นเหตุคดีอาชญากรรมร้ายแรง ที่กำลังอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับคดีนี้นะครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ ถือว่า เริ่มมาจากคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญเลยนะครับคือคดี ฆาตกรรมนะครับ ซึ่งปรากฏเป็นข่าวเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ว่ามี ผู้พบศพหญิงนิรนามนะครับซึ่งศพดังกล่าวเนี่ย ถูกตัดนิ้วนางทั้งสองข้าง ขาดหายไปจากศพ ในคดีดังกล่าวต่อมามีการสืบสวนจับกุม ผู้ต้องหาได้ ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ ฆาตกรรมดังกล่าวนะครับ ปรากฏเป็นข่าวในสาธารณะว่าผู้ต้องหาเนี่ย ให้การว่าตนเองเนี่ย ติดการพนันบาคาร่านะครับ เมื่อได้รับทราบข่าวดังกล่าวเนี่ย ผมจึงได้สั่งการให้ ผู้รับผิดชอบนะครับตำรวจไซเบอร์เราเนี่ยประสานไปยังสภ.วังจันทร์ จนทราบว่าการพนันที่ผู้ต้องหาซึ่งไปก่อเหตุฆาตกรรมเนี่ย ไปติดการพนันเนี่ยคือการพนันในรูปแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ได้ส่งชุดไปสืบสวนจนทราบข้อมูลจากพยานหลักฐาน ที่อยู่กับผู้ต้องหาก็พบว่าเป็นเว็บ ยูฟ่า อี เอ็กซ์ แปดแปด จึงได้มอบหมายให้ ผู้รับผิดชอบนะทำการสืบสวนขยายผลจับกุมเว็บพนันดังกล่าวนะ ต่อมานะครับเมื่อวานนี้นะครับชุดสืบสวนเนี่ยก็สามารถขยายผลนะครับ สี่หมายนะครับ ติดตามจับกุมได้สามราย โดยหนึ่งในสามที่จับกุมได้เนี่ยตอนเข้าไปจับกุมก็ยังพบอาวุธปืนนะครับซึ่งจะทำการตรวจสอบไปเบื้องต้นเนี่ย ผู้ต้องหาให้การว่าเป็น ปืนของตัวเอง นะเป็นปืนของตนเองนะครับแต่เดี๋ยวจะขอตรวจสอบก่อนนะครับ จากคดีดังกล่าวนะครับจะเห็นว่า อาชญากรรม การทำให้เกิดคดีฆาตกรรม ซึ่งเป็นคดีร้ายแรงส่งผลกระทบ ต่อพี่น้องประชาชนนะครับสร้างความสะเทือนขวัญให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ทางตำรวจไซเบอร์เรานะครับ ต้องถือว่า เมื่อทราบต้นเหตุอย่างนี้แล้วนะครับว่ามันเกิดจากการพนันเนี่ย และเมื่อเราสืบสวนจนทราบว่าเกิดจากการพนันออนไลน์ในเว็บดังกล่าว เราก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับสืบสวนขยายผล ดำเนินการอย่างเด็ดขาด ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยคงจะไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ การดำเนินการในขั้นต้น หลังจากนั้นเราจะมีการขยายผลตรวจสอบว่ามีผู้ใดเกี่ยวข้องบ้าง ก็ต้องมีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดต่อไป ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับของท่านนายกรัฐมนตรี ที่ให้เราเร่งรัดปราบปรามอาชญากรรม ที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบนะครับท่านผบ.ตร.ก็ได้กำชับสั่งการมานะครับเรื่องนี้ตำรวจไซเบอร์เรา น้อมรับนโยบายและดำเนินการอย่างเด็ดขาดครับ ไม่มีก็ขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่กรุณามา ทำข่าวประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานในวันนี้นะครับขอบคุณครับ